สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัดมีรถสวยๆนะคะ ปีใหม่ราคาไม่แรงมานำเสนอให้ได้ชมกันนะสำหรับใครนะคะที่เป็นสาวกวีออสห้ามพลาดเลยนะคะ ของเรานะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะคันนี้อยากจะนำเสนอนะคะ เพราะว่าราคาเบาด้วยนะคะ เป็นรถ Toyota Vios 1.5J ปี 2017 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนนาน 7 ปี 84 งวด ลูกค้าท่านไหนที่สนใจห้ามพลาดเลย ติดต่อเข้ามาหานัดได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ สนใจห้ามพลาดนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย คันนี้นะคะได้เป็นโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะ 7กไก่กไก่ 4054 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆ สวยๆเลย ตัว J นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของ Vios นะคะ คันนี้ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงิน เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่าย ๆนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะคะล้อกระทะเนาะ ยางเป็นยางปี 22 เลยนะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะคันนี้สวยๆ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับภายในนะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ มีระบบกันลื่นไถลกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ คันนี้เขาจะติดอยู่ตรงเลขไมล์นิดนึงเนาะเพราะว่าเลขไมล์เขาจะอยู่ประมาณ 203,000 กิโลนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้รถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆ ก็ต้องแนะนำคันนี้นะลูกค้า ในส่วนของเลขไมล์นะคะ คันนี้เขาเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ต่อให้ไม่เยอะแต่ว่าการเข้าเช็คระยะการ maintenance ของเขาเข้าเช็คศูนย์ทุกรอบ สามารถตรวจสอบประวัติได้นะคะ เปลี่ยนอะไหล่ศูนย์ตลอดนะ ใครสนใจคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะ เครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นแบบวิทยุ FM CD USB ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะฝ้าเพดานนะคะ อาจจะมีร่องรอยอักขระยางด่างเล็กๆ น้อยๆนะคะ ในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะลวดลายเอกลักษณ์ของ Vios เลยนะ เบาะไม่ช้ำนะคะ ลูกค้าไม่มีฉีกนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าเลย ระบายอากาศได้ดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียอาจจะแบบดูแลทำความสะอาดยากนิดนึงนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เรื่องโครงสร้างคัดเกรดให้ทุกคันเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆ นั่งกันสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้หนึ่งที่นะคะ บอดี้กว้างๆกันเลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ มีไฟทับทิม ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังจะเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจคันนี้พลาดไม่ได้เลย ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือครบเลย ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆ รอยซีลเดิมๆนะคะ ลูกค้า ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขเลยนะคะ ขอบยางเดิมๆจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ ใครสนใจคันนี้อย่างที่บอกรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นาน 7 ปี 84 งวด ค่างวดคันนี้ตกอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆถึง 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ถือว่าผ่อนถูกมากนะ รถปี 2017 ราคา 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจโทรมาหานัดได้นะ เบอร์โทร 098 260 9587 เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสวยๆเลยนะคะ ภาษีของรถคันนี้นะคะ หมดมกราปี 67 นะคะ มกราปี 67 นะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ ยังว่างอยู่นะคะ ยังไม่ติดจองรีบโทรเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ
ที่มีมาอีกอันหนึงด้วยนะ
สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 109 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ลูกค้า ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้า คานหน้าเดิมไม่มีคดไม่มีงอหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์มอกมีครบเลย จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรง ก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ การันตีให้เลย ราคาไม่แรงด้วยนะ สนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับรถ Toyota Vios 1.5J ปี 2017 นะคะ ค่าตัวอยู่เพียง 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้มีโปรขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะ สนใจพลาดไม่ได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัด 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลย หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทจะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ